อย่างแรกคำถามเมื่อเซ็ตเชือกแล้วจะขึ้นทางฝั่งไหน
ฝั่งนั้น
ฝั่งสั้น
ฝั่งขวา
ฝั่งไหนล่ะ
ฝั่งขวาสั้น
ฝั่งสั้น
ฝั่งไหนก็แล้วแต่คุณแต่ฝั่งนั้นจะต้อง
สั้น
ถึงพื้นสั้นถึงพื้น
สั้นสั้นประมาณนี้นะถึงเท้าเราไม่ถึงพื้นนะประมาณเท้าเรา เสร็จแล้วก็พันฝ่ามือตัวเอง
พัน
สามรอบสามรอบ
เท่าไหร่
สามรอบ
เอาเส้นนี้ไว้ตรง
กลาง
กลางโอเคนะครับ แล้วก็ดึงเส้นนี้มานิดนึง นิดเดียวประมาณคืบหนึ่งนะครับ ไม่เกินเลยแล้วก็ทับสองเส้น
สองเส้น
แล้วก็สอดไปด้าน
ด้านหลัง
ล่าง
แล้วก็ดึง
ยังไม่จบต้องทำให้ต่อ
เอาปลาย
สอด
ทำให้ต่อ
เอาปลายฝั่ง
จับมัน
ดึง
แหก เสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปในรู ดึงมันขึ้น โอเค ทีนี้มันจะมี2เส้นครับปะปนนะครับมีเกิดความอันตรายได้ถ้าคุณทำไม่ได้ก็คุณจะใช้เส้นไหนคุณก็ต้องรู้แล้ว เช็คถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็เอาไปไกลๆเส้นจะไม่ใช้เอาไปไกลเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไปไหนที่ไม่มีที่ไปก็อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ใส่แก๊ปเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับบอกไปแล้วว่าคุณจะใส่ยังไงแล้วแต่คุณแต่เมื่อคุณใส่เสร็จแล้ว ลูกศรจะต้อง
บน
อยู่ข้างบนเท่านั้นโอเคนะ จะใส่ยังไงก็ตามพอใส่เสร็จแล้วลูกศรจะต้อง ชี้ขึ้นเท่านั้นแค่นี้เองหลักการง่ายๆ ทีนี้ในกรณีที่มันอยู่ใกล้ๆกันอย่าลืมนะครับทุกครั้ง ทำการทดสอบ โอเคนะว่าเชือกแสดงว่าถูกเส้นถ้ามันไม่ถูกเส้นปุ๊บมันก็จะลู่ทันทีทดสอบกับพื้นนะครับไม่ขึ้นไปทดสอบข้างบนนะ ไม่แต่ขั้นเดียวครับทดสอบตรงนี้เลยถ้าเกิดอยู่แสดงว่าใช้ได้ โอเคนะครับ ทำได้ หนูทำได้ ต่อไปครับ หน้าที่ของท่านแล้ว แกะง่ายนะ โอเคขอบคุณมากครับพี่ thank you ผมตัดต่ออีกทีนึง